ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
อ๋อเหรอเอฟ ซีส่งมาในไลน์แม่มาต่อยนะ
ค่ะ
อ๋
มาถามแม่มาต่อยดีกว่า
ต่อยนะคะ
อ
แม่มาต่อยว่าไงจ๊ะ
ค่ะมี เอฟ ซี ใจดีให้ให้ขนมน้องมุกมุกตาค่ะเขา
มุกตา
อ๋อ
เขาส่งไลน์มาตะกี้ว่า
น้องเล็กชื่อมุกตา
ห้าร้อยเลยเหรอคะ
ค่ะเขาก็แคป
ค่ะห้าร้อยเอาให้ถึงห้าร้อย
ก็แคป อะไรนะเขาแคปชื่อช่องมา
โอ้ค่ะไม่ถึงห้าร้อยเขาเก็บไว้ให้น้องกิน
อ๋อ
ว่าให้น้องคนนี้มาเลือกเอาขนมที่ร้าน
นานๆนะคะ
เนี่ยค่ะเราก็
แม่
ครับ
เอาอย่างนี้เนาะจะถึงห้าร้อยนะ
ค่ะ แล้วก็มีเงินด้วยห้าร้อย
อ๋อจ้าเอาอะไรก็เอาเถอะค่ะแล้วแต่
ห้าร้อยยังไม่ครบยังไม่พอมั้งนั่น
เดี๋ยวมาต่อยคิดตังค์
เดี๋ยวให้มาต่อยบวกนะฮะ
ห้าร้อย
แล้วจะเอากลับยังไงคะนี่
ครบแล้วโอ
อ่าสอ้งรอบให้พี่
อ๋อ
หอบไปเลยนะ
ให้พี่คิดไปส่งนะคะนะ
โอ้หอบใหญ่เลยเอา
อ๋อให้พี่ชิดไปส่งนะคะ
เอา เอาหอบใหญ่ห่อใหญ่เกินเอาเอา
หอบใหญ่หอบใหญ่เจิน
นี่นี่ถุงใหญ่นะคะ
เอา
มาต่อยหาถุงมาใส่ให้น้อง
เอาหอบมาแล้วหอบมาแล้วเอา
นะเอาขนมไหมนะน้องมาต่อยนะ
คันแม่ถือคนโตก็ยังนี่เสือ
อ่า
อ่ะตัวเล็ก
ขนมนี่อร่อยมากเลยนะ
ตัวเล็กขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้อร่อยเลยเหรอ
เนี่ยเป็นขนมที่อร่อยมากนะฮะ
อันนี้เป็นไดโนเสาร์เนาะ
ขนมไดโนเสาร์
เด็กๆเราก็ยังกินเลย
เขินแล้วอ่ะขอบคุณค่ะ
เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะน้องมุกนะคะ
อันนี้
นี่
นี่นี่นี่
เป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่นี่รางวัลใหญ่รางวัลรางวัลใหญ่
หันมาทางนี้หัน
ไหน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 ดูรางวัลใหญ่หน่อยสิจ้า
อันนี้ลูกไม่สนละเงินไม่สนนะสนขนมอย่างเดียวอะ
จ้ามุกดา
น้อง
นี่นี่ตังลูกตัง
มาทางนี้
อ้าวขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณ
โอ้โห
เอ
ค่ะ
ห้าร้อยนะค
อห้าร้อยบาทนะฮะ
โอ้
อ่ะ
ะ
ยิ้มใหญ่เลยนะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยิ้มยิ้มดีใจนะคะ
โอ
ยิ้มใหญ่
น้อง
ยิ้ม้
ดู
ก็จะให้หน่อย
แล้วนะฮะ
ถุงใส่นะถูถุงใส่ซะก่อน
หน่อยเนาะ ใส่ถุงให้น้องเลย
ค่ะ ดูเลย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะเอาขนมหน้านี้ลงให้ลุงนะมา
ค่ะ
อันนี้ลุงนะ
เอาแบงค์ให้ลุงอ๋อ
เออ
ได้ขนมแล้วไง เออ
โอ้จะรวยจริงๆเนี่ยเนี่ยเศรษฐีเนี่ยนะพวกเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะนะ
นี่เศรษฐีเนี่ยอย่างนี้แหละ
โอ้ยเราจะกินหมดไหมคะตั้งห้าร้อยนะคะเนาะ
กินหลายวันลูกกินหลายวัน
โอ้เอาแบกไปลูกแบกไป
เอาอุ้มเอา
เอาแบกแบกอ่า
แบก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 ไปขนไป
จะแบกไปไหวเนาะนี่แบกไปไหวหรือเปล่านี่
ส่วนน้ำก็วางไว้นี่ก่อนนะคะเนาะ
จ้า
ฝากไว้ก่อนนะคะ
เอาก่อนเอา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 
มันมีน้ำมี
อ่า
ให้ให้ลองให้แบกก่อนดิลองให้แบก
ขนม
ค่ะ
แบกไหวไหม
เอาแบกสิลูกแบกมา
แบกไอ้ร่มนี่แบกไอ้ร่ม
อ่ะแบกแบก
แบกกลับลูกแบกกลับ
อ่ะเรือขนมมาเรือ
เอาแบกเลยแบกขนมแบกเลย
แบกกลับนะคะแบกกลับเลยถือไหวไหมลูก
โอ้ถือไหวด้วยนะคะนี่
นานเอาเอาเอา
ไหวไหวไหว
อ้าวอ้าวนะคะ
เอา เอาน้ำนี่ไม่เอาใช่ไหมให้ลุงใช่ไหม
ค่ะให้ลงค่ะ
น้ำให้ลุงเนาะ
ไอ้ลุงขนไม่ให้
เอาเอา
นะคะขอบค่ะ
ให้ลุงเสือขนไม่ให้
ขอบคุณนะคะ
บายบายลูก
บ๊ายบายก่อนนะคะ
โอ้ยิ้ม
น่ารักมากเลย
โอ้ยตังหล่น
หายเด้
นะคะ
ตังหล่นตังหล่นช่างมันขนมอย่าหล่นอย่างเดียวเถอะ
อ
หัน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 ไปด้วยนะคะเราก็
นะคะบ๊ายบายก่อน
โอ้ยเพิ่งสังเกตหน้าตา
บายบาย
ห น้าตาเหมือนคุณพ่อมากเลยเพิ่งสังเกต
เหมือนคุณพ่อนั่นแหละมันดีผู้หญิง
มันดีเลยน้อยนะคะเนาะ
อืม
เอาไปใส่ถุงให้น้อง
ไปแล้วนะคะก็เหลือน้ำอารมณ์เนาะ
เหลือน้ำนะคะ
เนี่ยหอบขนมห่อใหญ่ไปเลยครับ
ห่อขนมกลับบ้านแล้วยิ้มใหญ่เลย
ยิ้มไม่หุบเลยในขนมเยอะ
ยิ้มแบบดีใจนะ
พี่ทีสวัสดีค่ะขอบคุณพี่ใหญ่ใจดี
โอ้ยังไม่ได้อะไรเลยเรา
เอาไม่รู้แล้ว ลงไปแล้วอ่ะ
แม่ใหญ่เอากี่นาทีเดี๋ยวนี้
เออ
แม่ใหญ่ยังไม่ได้ฮอตพอสอง
นี่เพิ่งจะได้น้ำหนึ่งนาที
มาต่อยมาต่อย อ๋อมาเสริมสวยให้แม่หน่อยสิจ๊ะ
ขอบคุณ เอฟ ซีนะผู้ใหญ่ใจดีด้วย
เอาเสริมสวยอีกแล้วนะครับ
อ่ะ
มา
ที่มี
มาเสริม
ก็เสริมสวยแล้ว
ต่อ
สวย
ก็จะไปเอาข้าวกล่องมาแจกเด้พี่
หลายๆช่องนะ
เออเนาะ
โอ้
ก็จะได้สวยๆอร่อยๆเนาะ
อืม
กับข้าว
เขากล่องอีกกี่กล่องนะ
นี่แม่ผู้ใหญ่
ห้าสิบ
ห้าสิบกล่องนะ
ฮะ
เกล็ด
อะไร
คะ
หิมะ
อีกนะเอาใหม่
อ๋อข้าวกล่องห้าสิบกล่องค่ะ
เย็นนี้มีรีข้าวกล่องห้าสิบกล่อง
อ๋อสักพักนี่แหละค่ะไอ
จะเอาผมทรงอะไรแม่
พ่อผู้ใหญ่มาก็จะมาแล้วค่ะ
อ๋อ
ทรงยุ่งกุงตุงนาวโลด
ส่งยุ่งกุ้งตุงแม่มาต่อยบอก
ยุงกรุงสูงเหี่ยงวะ
ข้าวกล่องห้าสิบกล่องมีอะไรด้วยนะ
มีน้ำแข็งเกล็ดหิมะค่ะเดี๋ยว
น้ำแข็งเกล็ดหิมะอีก
แม่จะลงคลิปนี้แล้วก็เข้าไปเอามาแจกแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะค่ำบางคนก็อาจจะกลับอย่างเช่นกัปตันก็จะกลับบ้านเด้
กลับ
ครับ
โอ้กัปตันก็จะกลับบ้านแล้วเหรอ
เออ
มีเอียงนะครับ
หืม
เข้าอย่างนะครับ
ข้าว
มาสิบคนก็ถามสิบครั้ง
โกโก้ไลว่ะ อ่าจะเป็นข้าวผัดผัดรวมนะคะจะเอาเหมือนกันเลยค่ะน้องวันนี้
ครับ ครับ ข้าวห้าสิบกล่องกับน้ำส้มเกล็ดหิมะ
กับน้ำน้ำหยังนะครับได้ยินแว่วๆน้ำ
น้ำส้มเกล็ดหิมะสองลังค่ะเมื่อเช้ามีสี่ลังค่ะเป็นวันเกิดของคุณพะเยานะคะทองจำปาค่ะ
ครับ ครับ
วันคล้ายวันเกิดเพิ่นค่ะเนาะ
อ๋อแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่แจ้งด้วย
ครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดจะมีลำ ของแม่
อ๋อ
ของแม่ดา
วันที่ยี่สิบเอ็ดของแม่ดาก็แจ้งเลยสิคะ
ค่ะแจ้งแม่ผู้ใหญ่ด้วย
ลำกี่คนคะ
เอาเอาแปดเก้าทั้งแม่ดา
อ๋อแจ้งต้องแจ้งแอดมินไปเลย
รับอะไรเนื่องในงานอะไร
แจ้งแอดมินป้าแตนเลย
สิคะ อันนี้แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้รับหน้าที่
แจ้ง
แม่
ตรงนี้
อ๋อแจ้งแอดมินเนาะไม่ได้
ผู้ใหญ่ไม่ได้รับเป็นหน้าที่
ค่ะไม่ได้
แจ้งแม่
แอดมิน
รับหน้าที่ตรงนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่เนาะ
รำในงานอะไรเอ่ย
ค่ะ อ๋อ
ก็ถามแม่ดาไป
เขาเขาบนแล้วเขาได้รับโชคเขาก็เลยเหมากล้วยของแม่ดาทั้งร้านแล้วก็เอานางรำด้วย
โอ้ เหมากล้วยทั้งร้านนะ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อีกสองวันนะ
คะ
อีกสองวันค่ะ
วันนี้สิบเก้าแม่อีกสองวัน
อีกสองวัน สองวัน
ค่ะ
อืม
ก็จะไหว้กล้วยแล้วก็จะรำแล้วก็จะแจกกล้วยไปหมดเลย
ครับผม นางรำเก้าท่าน
เก้าค่ะแต่แต่ไม่ได้เยอะนะคนละร้อย
ครับ ไม่เป็นไรครับอันนี้ห้าสิบบาทก็เอาครับ
ค่ะ
ห้าสิบบาทก็รำนะฮะ
เนาะ
พี่อ๋อว่าห้าสิบก็ยังเอา
ขอให้มีเนาะพี่อ๋อ
ขอให้มีรำนะ
พี่อ๋อ
นะ
สำหรับแม่ผู้ใหญ่บางทีเอ่อ เอฟ ซี บางท่านอาจจะไม่มีเลยหนูก็รำฟรีให้ก็ได้ค่ะ
โอเคนั่นเห็นไหม
ค่ะ
แม่
เพราะว่ามันเกิดที่แรงศรัทธานะคะพี่
ดูใจซะก่อนดูใจ
อืม
ใช่
ไม่ใช่ว่าจะเกี่ยวแต่เงิน
ไหว้วาน
ใช่ครับ
นะ
ก็ได้เนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
อืม
ได้ค่ะได้
ค่ะ
จะเห็นอย่างไรเนี่ย
อันเสริมสวยค่ะ
ฮะ
นี่นะคะแม่ผู้ใหญ่ก็เสริมสวยนะคะ
สวยครับ
จะเสริมสวยบ่
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอาข้าวกล่องมาแจกไม่ทานะคะเพราะว่าอัดแล้ววันนี้
ลิปสติกเด้
อ๋อเดี๋ยวจะเอาข้าวกล่องมาแจกก็ต้องมาอีกทรงหนึ่งบ่
ค่ะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำนะพี่อ๋อเนาะก็ทำทำไปค่ะมัน
ไม่มีอะไรทำเลยครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
แดด
ขอบคุณที่รับชมครับผม
นี้นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
นี่นะครับกล้วยที่ จะ ในวันที่ยี่สิบเอ็ด
นี่ค่ะวันนี้
นี่ยังไม่ครบแปดนาทีอยู่เหรอ
ฮะ
ยังค่ะลูก
ยัง
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วมาต้อย ลมพัดนิดเดียวนั่นนั่นนั่น
อะไร
หมุนนิดนึง
หมุนแล้วนิดนึง
อันยายสมอนไปไหนเสือ
เขาไปตัดหญ้าไง
เอาไปตัดหญ้าไหนจ๊ะ
ตัดหญ้าแมกกาบี้
อ้าวเหรอ
เขาไปเข้าชมรมคนตัดหญ้า
ไม่เป็นไรไปไหนก็ได้ค่ะเรา
ขนมปังก้อนจะไปไหน
ไปดูกล้วยที่เอฟ
ต่างคนก็เอ่อทำของตัวเองไปนะคะนี่ค่ะ
ซี เหมานะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะแม่มาต่อยข้างหน้าบ้านยาคำใสนี่
กังหันลมแม่
ตั้งหันลมเนาะอันเล็กก็สวยดี แม่คำใสอยู่ในร้านหรือมิตรจีรีอยู่วันนี้ นี่ค่ะดูองค์ปู่นะคะ วันนี้ท้องฟ้าใสมากเลยค่ะ น้องมาต่อยก็เปียผมให้อยู่ค่ะถักเปียนะคะ
เหลือก็แจก แจกยูทูบเบอร์ โอ้นี่นี่หวีนี่ใหญ่มากนะฮะ
นี่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะฟ้าฟ้าสดใสนะคะ
ร้านนี้ขายขายเท่าไหร่
อืม มีผมงอกด้วยนะคะ แม่ใหญ่ก็ฮะมาต่อยก็ดึงออกให้ทุกที
ทุกคนดูนะยี่สิบบาทไปไปอยู่ร้านสะดวกซื้อนะลูกละเจ็ดบาทนะเนี่ย ที่เราไปซื้อร้านสะดวกซื้อนะลูกละเจ็ดบาท
นี่นะคะท้องฟ้าสดใสมากเลย อันนี้ร่มใครคะนี่
ลงลงลงมนค่ะ
โอ้เพิ่นยังเอาไว้ให้เราใช้อยู่เนาะ
จ้าหนูบอกเอาไว้หนูตั้งแดดไหม
โอ้ยแม่ความจะเล่าสิเอาไปใช้ร่มอันนี้
สายลม
โอ้พี่อ๋อนี่ได้คลิปไปแล้วนะจ๊ะไปหลุดแล้วค่ะคุณ แม่มาต่อยไปหาเห็ดอยู่กับเขาอยู่บ่เจ้า
ไม่ไม่หนูไม่ไปเลย
กินแล้วเนาะเฮากัน
ฮะ
เห็ดเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนนะคะ
ได้กินแล้วค่ะ
อร่อยอยู่แล้วเนาะ
อร่อยอยู่
พอได้กินกินครั้งหนึ่งแล้วก็
ค่ะพอได้กินอยู่
ไอ้ไม่ค่อย
แม่ผมจะมันไม่แห้งคักแล้วมันเปียยากมากเลย
กินไม่ได้เยอะหรอกแม่มันเบาท้องกินเห็ด
มันเป็นนั่นแล้วลูก
ผมมันแห้งไม่คัก
ไม่ต้องเอาแบบนั้นเอาพ่อลมๆลูกไม่ต้องแน่นก็ได้เอาเลย
เอาพ่อรวมๆบ่
จ้ะเอาเลย เพราะผมแม่บางเอาแบบไหนก็ได้ ไม่ต้องแน่นมากหรอกลูกถักๆลงไปก็พอ นี่นะคะกัปตันก็น่าจะใกล้จะกลับแล้ว
แม่ก็บอกเราไว้ว่าอย่าเฝ้ากลับนะเราเอาข้าวก่อน
กัปตัน กัปตันครับใกล้จะกลับแล้วบอก เอออย่าฟ้าวเมื่อเด้อท้าวข้าวก่อนเด้อ ว้าภาษาพูดไทยนี่ล่ะ นี่นะคะ บรรยากาศหน้าบ้านตอนนี้ค่ะ ค่ะ ช่องแม่ออฟกกอกขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ สวัสดีจ้า